บอกเขาสิลูก นี่แม่ไงลูกแม่
ฉันขอโทษพี่จริงๆ
ไอ้น้องชั่ว
อุ่นใดๆโลกนี้ไม่มีเทียบเทียม อุ่นอกอ้อมแขน อ้อมกอดแม่ตระกอง
ความเฉลียวฉลาดที่ไร้ขอบเขตจำกัด พลังงานแห่งธรรมชาติคือพลังอำนาจที่อยู่เหนือการควบคุมของมนุษย์และยากนักที่มนุษย์จะหาคำตอบมาอธิบายได้ในทุกประการ ภูเขาไฟระเบิดคือหนึ่งในแหล่งกำเนิดของพลังงานธรรมชาติที่มากมายมหาศาลงานวิจัยครั้งสำคัญของมนุษย์ซึ่งไม่ใช่หยุดอยู่เพียงแค่ยอมรับว่านี่คือธรรมชาติแต่ความเฉลียวฉลาดของมนุษย์สามารถจุดประกายความคิดและความเข้าใจในสิ่งซึ่งเป็นธรรมชาติอันเป็นของเหลวจากภูเขาไฟที่เรียกว่าลาวามาใช้ประโยชน์เป็นเครื่องประดับกาย
นี่แหละครับผมว่าถ้าเผื่อว่าถ้าเราได้มีโอกาสได้ได้ห้อยเหรียญพลังผสมมงคลนี้นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างในในกายเราเนี่ยจะดีขึ้นหมดเลยนะครับดีขึ้นหมด
จะดีขึ้นเลย
จะให้ทั้งพลังและให้ทั้ง จิตใจที่ที่ดีด้วย
ครับ
นะครับอันนี้
ต้องพลังสุภมงคล
นะครับพลังสุภมงคล
ครับ
นำมาแขวนแล้วก็มาศึกษาหรือมาตั้งข้อสังเกตผมก็มีความพอใจอย่างมากเรามีความรู้สึกทางด้านจิตใจว่าสิ่งนี้มีประโยชน์ร่างกายและต่อจิตใจ
ต่อ
มันห้อยและเท่ดีนะ
อ๋อแล้วมันช่วยอะไรท่านบ้างช่วยอะไรบ้างเห็นว่าเล่ามีประสบการณ์อะไรบ้าง
ผมเนี่ยพอมีตัวนี้เนี่ยมันติดตัวมานานๆเข้าเนี่ยมันทำให้ร่างกายผมมันกระปรี้กระเปร่าขึ้น
อ่า
เวลาจะตื่นนอนนี่มันก็ขยันเลยพอลุกพรวดพลาดทำโน่นทำนี่
มีมีมีเรี่ยวมีแรง
มีเรี่ยวมีแรงขึ้น
อ๋อ
ตัวนี้นะครับมันเป็นลาวาภูเขาไฟ
อ่า
ที่ ที่มีพลัง
ครับ
มีพลังสถิตอยู่
อ่า
พลังสถิตเนี่ยมันมันเป็นพลังธรรมชาติ
ครับ
ซึ่งมีการศึกษาค้นคว้ากันมาร้อยกว่าปีแล้ว
อ่า
แต่ในมาเลเซียในสหรัฐอเมริกาในประเทศต่างๆพิสูจน์กันมาแล้ว
หลายหลายสิบประเทศ
ครับหลายสิบประเทศมาแล้ว
ครับ
และกำลังเป็นสิ่งที่ แพร่หลายไปอย่างรวดเร็ว
อ่า
แต่ที่มาใช้เนี่ยคือผมต้องการให้คนไทย
อ่า
ที่เจ็บไข้ได้ป่วยแล้ว
ครับ
มันแก้ด้วยวิธีแพทย์ไม่ได้
อ่า
เท่าที่ดูก็เห็นว่าดีขึ้นมาเกือบทุกคน
ครั้งแรกเลยก็หวังแค่เรื่องวงสวิงเรื่องยืดหยุ่นนะแต่นะครับตัวเองที่ได้มานะครับหลังจากที่ได้แขวนสวมใส่แค่สิบห้าวันไม่น่าเชื่อครับคุณดอน
ครับ
โรครองช้ำที่เท้าผมที่ส้นที่เคยเรื้อรังมานานหายไปเลยครับ
โอ้โหพูดอย่างนั้น
สุภมงคล
อ๋อเหรียญสุภมงคล
อันนี้ไม่ได้ทำให้ผมเป็นคนกล้าหรอกครับ
อ๋อ เป็นยังไง
ทำให้ร่างกายเข้มแข็งแข็งแรงในการที่ เราไม่เหนื่อยเมื่อยล้าในการที่เราได้ออกไปช่วยเหลือประชาชนนะครับ
ของเรา ย่อมเป็นของเรา ชาติไทย
ครับท่านผู้ชมครับก็ช่วงสุดท้ายของรายการนะครับรวมทั้งท่านผู้ฟังด้วย ท่านสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ได้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องเหรียญพลังสุภมงคล ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด สาม ห้า ห้า แปด ห้า หก ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด สาม ห้า ห้า แปด ห้า หก ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ศูนย์ แปด หก ห้า สาม ศูนย์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ศูนย์ แปด หก ห้า สาม ศูนย์ ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง เก้า เจ็ด สอง หก สี่ แปด ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง เก้า เจ็ด สอง หก สี่ แปด และ ศูนย์ แปด สาม ห้า ศูนย์ สาม เก้า สี่ ศูนย์ สี่ ศูนย์ แปด สาม ห้า ศูนย์ สาม เก้า สี่ ศูนย์ สี่ ครับท่านผู้ชมครับสอบถามได้ ผู้ที่รู้ผู้ที่เข้าใจอธิบายได้ ท่านไม่โดนหลอกท่านไม่ได้โดนต้มแน่นอนผมเอาเกียรติและศักดิ์ศรี เอาความเป็น Don Daensawan เป็นประกัน นะครับ ชื่อจริงนั้น ก็ ไปหาเอาเอง นะครับ ผมอยากให้ท่านผู้ชมรู้จักผมมากในนามของ Don Daensawan ถ้าท่านใดพิมพ์เข้าไปใน Google นะครับ Google ก็พิมพ์ว่า Don Daensawan ก็ได้คนดีมีสาระท่านผู้ชมท่านผู้ฟังสามารถชมรายการนี้ย้อนหลังได้ เข้าไปที่ YouTube นะครับ Don Daensawan แล้วก็วรรคคนรักแผ่นดินท่านก็จะเจอชมย้อนหลังได้รับฟังได้นะครับน่าจะมีมากที่สุดในประเทศไทยก็ว่าได้ในเรื่องของเทปทำรายการโทรทัศน์ ตลอดช่วงชีวิตของทำรายการทีวีมา ได้มีโอกาสสัมภาษณ์บุคคลตั้งแต่ชาวบ้านธรรมดาจนไปถึงนายกรัฐมนตรี ไม่ต่ำกว่า หนึ่งพันสามร้อย คนท่านจะมี ภาพสัมภาษณ์ทีวีนับร้อยร้อยตอน ที่ให้ท่านได้ดูได้ชมใน YouTube พิมพ์ว่า Don Daensawan คนดีมีสาระ Don Daensawan สู้เพื่อบ้านเมือง Don Daensawan คนรักแผ่นดินก็เจอหรือ Facebook ก็ที่ Don Daensawan เหมือนกันครับ D O N ดอนแล้วก็เป็นภาษาอังกฤษนะครับ D O N ดอนแล้วก็วรรคแดนสวรรค์ก็ D A E N S A W A N Don Daensawan ใน Facebook นะครับก็สามารถติดตามได้ นะครับ ก็เป็นข้อคิดตอนจบอีกเช่นเดียวกันนะครับสุภาษิตจีน นะครับคำคมของขงเบ้งสุภาษิตจีน นะครับจอดเรือให้ดูท่า จะนั่งให้ดูพื้น ฉลาดหรือโง่วัดกันที่วาจา <laughs> ผมโง่แน่เลยครับเพราะวาจาของผมนี่ฟังดูแล้วมันก็ คนที่นั่งกินเหล้าอยู่วันนั้นที่โทรมานักรัฐศาสตร์ <laughs> ก็ไม่ค่อยจะแฮปปี้เอาฉลาดหรือโง่วัดกันที่วาจา ฉลาดต้นปีไม่สู้ฉลาดตอนปลายปี ฉากแรกที่มีรัก เป็นบทจบของสติปัญญา เฉพาะคนที่ขี้เกียจถึงจะเชื่อเรื่องโชคชะตา เฉพาะคนที่ไม่ลดละ ผู้นำรออยู่ข้างหน้า ฉิบหายตอนต้นดีกว่าเสียหายตอนปลาย เฉพาะคนสู้ชีวิตจึงสมควรมีชีวิตอยู่ ฉันคือผู้แพ้นั่นแหละเธอจึงชนะ ชัยชนะที่สูงค่าคือชัยชนะ ใจตนเอง ช่วยตนเองให้หนักดีกว่าช่วยคนอื่นให้มาก ชมด้วยคำหลอกไม่สำเร็จเท่าด่าด้วยคำจริง ชายไร้ญาติเพราะภรรยาจะไร้ค่าในครอบครัว ชายไร้ญาติเพราะภรรยา จะไร้ค่าในครอบครัว ชีวิตคนเราอยู่ได้เจ็ดวัน ชีวิตคือความเศร้าในคนทุกข์คือความสนุกในยามเย็น ชีวิตเสือมีลาย ชาติชายมีชื่อ ดนตรีคืออารมณ์ของสวรรค์ ดินไม่อวดว่ากว้าง ฟ้าไม่อวดว่าสูง ดีใจกับเสียใจมีคำตอบว่าจากไปและกลับมา ดูด้วยตาหนึ่งครั้งดีกว่าฟังมาร้อยหน เดือนหงายไม่นอนเดือนดับไม่ตื่น ได้เกียรตินั้นง่าย รักษานั้นยาก ได้เห็นรอยยิ้มดีกว่าได้ฟังเสียงร้อง เดินด้วยขาตนเองดีกว่ารอคนมาพยุง ทรัพย์สินถ้ายึดติดชีวิตก็ไม่สุข ท้อแท้จะผิดหวังลังเลจะพ่ายแพ้ ลังเลจะแพ้พ่าย ทองคำถ้าอยู่ ผ้าขี้ริ้วก็ไร้ค่า คนถ้ามีวิชาก็สูงส่ง ทำงานอย่าหยุด ชีวิตไม่อับจนและทำดีอย่าหวังสิ่งตอบแทน ท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ฟังครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมและรับฟังรายการ ขับเร็ววิ่งขวา ขับช้าวิ่งซ้ายอย่าหุนหันพลันแล่น ให้อภัยกันเป็นสิ่งที่ดี บางทีปากไว อาจจะทำให้ท่านเสียใจภายหลังก็ได้นะครับ ฟังให้มากเพราะมีหูสองหูมากกว่าปาก ฟังให้เท่ากับดูเพราะตาสองตาหูสองหู แล้วคิดสมองพื้นที่ใหญ่อยู่ในศีรษะระหว่างคิ้ว เมื่อฟังเมื่อเห็นแล้วคิดแล้วจึงค่อยพูด เมื่อนั้นแหละครับโอกาสประสบความสำเร็จสูงแต่ส่วนมากพังเพราะว่าปากไปก่อนโดยที่ไม่ได้คิด เขาจึงเรียกว่าปลาหมอตายเพราะปากนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าให้ พรรคการเมืองพังเพราะปากของหัวหน้าพรรคกันแล้วกันนะครับ เอาเป็นอันว่า ขอให้ท่านผู้ชมตรวจสอบทรัพย์สินสิ่งของมีค่า ในรถของท่านล็อกรถแล้วดีหรือแล้วหรือยังถังแก๊สปิดแล้วหรือยังกางมุ้งให้กับคนแก่คนไม่สบายแล้วหรือยังทานยาแล้วหรือยังลูกหลานใครไม่สบายก็ต้องรีบไปหาหมอนะครับ และ ไม่สบายใจ ในโลกนี้จำไว้ อะไรที่เป็นความลับ แต่ยังไปแอบบอกใครว่าเป็นความลับก็แสดงว่าสิ่งนั้นมันก็ไม่ใช่ความลับ นะครับรักประเทศไทยรักในหลวงอย่าหวงความดี เริ่มต้นเดี๋ยวนี้ทำความดีให้กับสังคม พบกันใหม่นะครับราตรีสวัสดิ์ครับ
ของเรา ย่อมเป็นของเราชาติไทย ไกลไกล ต้องเป็นของเรา ชาติไทย เลือดไทยไหล ล้มลงดิน ใครหมิ่นศักดิ์ศรี คนไทย ต้องมีวันสักวัน ให้ไทยล้างใจ อัปรี แผ่นดิน ของเรา ย่อมเป็นของเรา อยู่ดี